สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Yaa Oagui Styles มาทักทายกับทุกคนนะคะ ตอนนี้ยาก็อยู่บนดาดฟ้าเนาะจะมาเก็บผักชีใบเลื่อยค่ะ
และยาก็ทำต้มยำนะคะ วันนี้ให้เด็กๆทานเนาะเดี๋ยวยาจะมาเก็บ ใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยไปใส่ต้มยำนะคะ เนี่ยงามดีนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยสูงใหญ่เท่านั้นเอง เสียดายเนาะยาปลูกผักชีไม่ขึ้นเนาะ คือเมล็ดพันธุ์อาจจะไม่ค่อยดีอะค่ะ หรือฝีมือไม่ถึงก็ไม่รู้ ผักชีใบเลื่อยนี่ยาปักชำนะคะทุกคน ก็ยังได้กินอยู่ เก็บหลายรอบก็ยังได้กิน พอยัง พอแล้ว ใส่ให้หอมๆ ประมาณนี้เนาะ โกนเลยเอาให้โกน ต้องเก็บใบล่างดิเออ เขาบอกให้เก็บใบล่าง เพื่อนๆในช่องบอก ประมาณนี้ค่ะ ไปดีกว่า เดี๋ยวต้มยำจะไหม้ซะก่อน ไปดูต้มยำกันค่ะ
ก็คิดเมนูไม่ออกนะ ไม่รู้จะทำอะไรทานแล้วนะคะทำวนไปจนเบื่อมากก็เปิดตู้เย็นเจอปลาหมึกกับปลากระพงก็เลยเอามาทำต้มยำทานกัน และพอดีไม่มีผักชีใบเลื่อยนะ ก็เลยต้อง แวะไปเก็บจากสวนของเรานะคะ มีสวนก็ดีแบบนี้นะคะ ในส่วนของต้มยำนะคะ ยาก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ปรุงรสชาติน้ำซุปนะด้วยน้ำปลา น้ำตาลเล็กน้อย พริกเผานมสด แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ปรุงให้กลมกล่อมเนาะมะนาวก็ใส่ไปพอประมาณ ตอนนี้ยาก็จะใส่ปลาหมึกลงไปเลย
ปลาหมึก ลงไปเป็นอันดับสุดท้ายรองจากผักชีเนาะ เปิดไฟแรงสุดเลยนะคะ ตอนใส่ปลาหมึก จุ่มๆหน่อย ตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่าปลาหมึก <laughs> เพราะปลาหมึกเขาจะสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักชีกับผักชีใบเลื่อยของเรา ลงไป หอมหวนชวนรับประทานมาก จะปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวปลาหมึกเขาก็จะสุกกำลังดีเนาะ อย่าทำเป็น โอ๊ยฮอต นี่ ต้มยำปลากระพงชิ้นเล็ก กับปลาหมึกนะจ๊ะ ปกติยาก็ไม่คนนะ แต่วันนี้จะโชว์ว่ามีใส่ปลาลงไปด้วย ไปแล้ว เดี๋ยวไปทำกับข้าวอย่างอื่นก่อนนะคะ